ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิด และมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ ดอกเบี้ยทบต้น เพื่อนแท้และศัตรูร้าย มีคำพูดหนึ่งที่ถูกยกมาบ่อยที่สุดในโลกการเงินครับ ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นคนกล่าวไว้ แต่คำพูดนี้มีต่ออีกหน่อยที่หลายคนไม่รู้ เขายังพูดต่อว่า คนที่เข้าใจมันจะได้รับประโยชน์จากมัน แต่คนที่ไม่เข้าใจจะต้องจ่ายมันไปตลอดชีวิต และนี่คือเหตุผลที่วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ดอกเบี้ยทบต้นมันสามารถเป็นได้ทั้งเพื่อนแท้ที่สร้างความมั่งคั่ง หรือเป็นศัตรูร้ายที่ทำให้เราจมอยู่กับหนี้ได้ตลอดไป ดอกเบี้ยทบต้น compound interest คือ ดอกเบี้ยที่คิดบนดอกเบี้ย หรือพูดง่ายๆ คือ เงินที่เราได้จากดอกเบี้ยในแต่ละรอบ จะถูกนำกลับมาคิดเป็นเงินต้น และนำเอาไปคิดดอกเบี้ยในรอบต่อไปอีก มันเหมือนกับเงินทำงานแทนเรา เพราะเงินก้อนเล็กๆ จะโตขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่เงินเพิ่มเลย ดอกเบี้ยทบต้นเป็นเพื่อนแท้ ถ้าเราเข้าใจมันและใช้มันอย่างถูกต้อง มันจะกลายเป็นเครื่องจักรสร้างความมั่งคั่งให้เราได้ตลอดชีวิต ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณเริ่มลงทุนเดือนละ 1,000 บาท ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 8%ต่อปี ผ่านไป 30 ปี คุณจะมีเงินมากกว่า 1.5 ล้านบาท ทั้งที่คุณลงเงินจริงไปแค่ 360,000 บาทเท่านั้น ส่วนต่างกว่า 1 ล้านบาทมาจากพลังของดอกเบี้ยทบต้น มันไม่ต้องทำงานหนัก แค่ให้เวลากับวินัยทำงานแทนเรา และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนรวยมักพูดว่า อย่าทำงานเพื่อเงิน ให้เงินทำงานแทนเราแทน ดอกเบี้ยทบต้นเป็นศัตรูร้าย แต่ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าเราไม่เข้าใจมัน ดอกเบี้ยทบต้นจะกลายเป็นกับดักหนี้ที่โหดร้ายที่สุด ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณรูดบัตรเครดิต 30,000 บาท แล้วจ่ายขั้นต่ำทุกเดือน 10%ในอัตราดอกเบี้ย 18%ต่อปี ถ้าคุณจ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆ รู้ไหมครับ คุณจะใช้เวลามากกว่า 6 ปี กว่าจะหมดหนี้ และสุดท้ายคุณจะจ่ายเงินคืนมากกว่า 60,000 บาท ซึ่งเท่ากับหนี้2เท่าเลยครับ เพราะคุณไม่ได้จ่ายแค่หนี้ แต่คุณจ่ายดอกเบี้ยบนดอกเบี้ยด้วยครับ วิธีใช้ดอกเบี้ยทบต้นให้เป็นประโยชน์ 1. เริ่มเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งเริ่มออมเร็ว ดอกเบี้ยยิ่งทำงานให้เรานาน อย่ารอให้พร้อม เพราะเวลาคือเพื่อนแท้ของดอกเบี้ยทบต้น 2. ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ DCA ลงทุนทีละน้อยแต่ต่อเนื่องทุกเดือน เพราะความสม่ำเสมอสำคัญกว่าการลงทีเดียวเยอะ 3. หลีกเลี่ยงหนี้ที่ดอกเบี้ยสูง โดยเฉพาะบัตรเครดิต หรือสินเชื่อที่คิดดอกเบี้ยทบต้น เพราะนั่นคือกับดักเวลาที่ดูเหมือนเล็ก แต่กัดกินชีวิตเราได้ตลอดไป 4. ให้ดอกเบี้ยทำงานกับเราไม่ใช่กับเจ้าหนี้ เก็บก่อนใช้และให้เงินต้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดอกเบี้ยทบต้นไม่เคยเลือกข้าง มันแค่ทำหน้าที่ของมันตามที่เราปล่อยให้มันทำ ถ้าเราเข้าใจมัน ใช้มัน มันจะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด แต่ถ้าเรามองข้ามมัน มันจะกลายเป็นศัตรูที่โหดร้ายที่สุดทางการเงิน เพราะฉะนั้น อย่าให้ดอกเบี้ยทบต้นเล่นงานเรา แต่จงใช้มันให้สร้างอนาคตเราแทน สรุปง่ายคือ 1. ดอกเบี้ยทบต้นคือพลังแห่งเวลา ใช้เวลาให้เป็น 2. เริ่มออมและลงทุนเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ 3. หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงคือกับดักหนี้ที่ทำลายอนาคต 4. ให้เงินทำงานแทนเราผ่านพลังของการทบต้น ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ